สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่ที่โตโยต้าชัวร์ซัมมิตสาขาบางเมืองเช่นเคยครับวันนี้ผมมีรถสวยๆมาแนะนำเพื่อนๆพี่ๆเหมือนเดิมครับผมวันนี้เป็นคิวของเจ้า Altis 1.6G ปี 2019 ครับผม ราคาของเขาตอนนี้อยู่ที่ 469,000 บาทเท่านั้นซึ่งราคาป้ายแดงของเขาอยู่ที่ 879,000 บาทซึ่งถูกกว่าป้ายแดงไปกว่า 400,000 บาทนะครับผมเรามาชมดีไซน์ภายนอกของเขากันดีกว่าครับว่าดีไซน์ของเขาจะสวยงามขนาดไหน เริ่มจากไฟท้ายกันเลยนะครับ ไฟท้ายก็ดูโฉบเฉี่ยวนะครับผม มีขีดโครเมียมนะครับลากยาวเลยจากซ้ายไปขวาเลยครับผม ไฟเลี้ยวของเขายังเป็นหลอด ไฟอยู่นะครับ ดูสัมภาระท้ายก่อนเลย ห้องสัมภาระท้ายนะครับผมกว้างขวางนะครับ ตากล้องเข้ามาใกล้ๆหน่อยครับ นะครับผมล้ออะไหล่แม่แรงเครื่องมือนะครับผมคันนี้ครบ เดี๋ยวเรามาชมที่ภายในนะครับตากล้องตามผมมาครับ ไวๆหน่อยครับตากล้อง ด้านหน้านะครับดีไซน์โฉบเฉี่ยวทันสมัยตัวนี้เป็นโฉมปัจจุบันแล้วนะครับ ไฟหน้าจะเป็นโคมโปรเจคเตอร์นะครับหลอดเป็นฮาโลเจน มีไฟ daylight ในตัวนะครับผมในโคมนี่ เขาเป็นริ้วๆ3ริ้วสวยๆเลยครับผม มีคิ้วโครเมียมนะครับลากยาวนะครับมันถึงโลโก้โตโยต้านะครับผมแล้วก็ลากยาวไปทาง ขอบรถนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้น 1.6G นะครับ ฉะนั้นยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้แต่พี่ๆเพื่อนๆไปซื้อใส่ได้นะครับผม ตากล้องตามผมมาครับผม มือจับประตูเป็นโครเมียมนะครับ นี่ส่วนกุญแจนี่ กุญแจตัวนี้ให้เป็น keyless แล้วนะครับ ตากล้องไปฝั่งนู้นเลยครับผม เร็วๆครับตากล้อง เข้ามาที่ภายในนะครับผม ปุ่ม push start มาเรียบร้อยครับ ตากล้องให้ดูหน้าจอหน่อยครับตากล้อง เรือนไมล์ตัวนี้นะครับเป็นจอ2ระบบนะครับเป็นจอเข็มผสมจอ LCD นะครับ สวิตช์ ควบคุมไฟหน้านะครับควบคุมที่ปัดน้ำฝนนะครับ นี่ปุ่มสตาร์ทอยู่นี้ครับมีไฟเรืองแสงสวยๆนะครับ ส่วนแผงควบคุมด้านขวานะครับจะมี central lock มีกระจกปรับมองข้างปรับระพับไฟฟ้านะครับ วิทยุสามารถ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้ครับ กดรับสายวางสาย ได้ที่พวงมาลัยเลยนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงแอร์ตัวนี้ถึงเป็นตัวเริ่มต้นแต่ก็ให้ เป็นแอร์ดิจิตอลแล้วครับผม เกียร์เป็น CVT นะครับ เรามาดูเบาะดีกว่าครับ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นก็จริงนะครับแต่ให้เป็นเบาะหนังนะครับผมเป็นสองสี ระหว่างสีเบจกับสีเทานะครับ นี่ รูปทรงสปอร์ตสวยงามเลยครับผมเบาะ มาดูห้องโดยสารด้านหลังดีกว่าครับผมตากล้องเร็วครับไวครับ จะรีวิวกันแบบเร็วๆนะครับ ตัวนี้ให้แอร์หลังมาแล้วครับผมแต่แอร์หลังจะ ไม่สามารถปรับอุณหภูมิได้นะครับ ปรับลดความเร็วลมได้แล้วก็ แยกโซนซ้ายขวานะครับผม เบาะด้านหลัง สวยงามนะครับที่สำคัญตัวนี้ถึงจะเป็นตัวเริ่มต้นแต่ให้แอร์แบ็ก ที่เสา A นะครับเป็นม่านนิรภัยครับผม ตากล้องถอยไว้หน่อยครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเจ้า Altis 1.6G ปี 2019 คันนี้นะครับติดต่อผมได้ที่เบอร์ 0993388604 นะครับผมเซลไผ่ยินดีให้บริการครับผม ลืมบอกค่างวดไปค่างวดคันนี้ผ่อนอยู่ที่ 8,000 กว่าบาทสูงสุด 84 งวดนะครับผม สนใจกินกลางได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ